สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีรอบที่สองของวันนี้เด้อจ้า ฮอดบ้านตุ่ยๆแล้วค่ะ เมือบ้านก็บ่ได้หยังมาฝากนางดอกค่ะพี่น้อง <laughs> เอาพาเสี่ยวไปฝากแม่เสี่ยว ปูแล้วไงแค่นี้แหละ มื้อนี้เฮานัดกันกับทีมเจเจอัมราว่าสิไปขุดมันอะนะ เฮ้ย มันสิมีอยู่บ่ ทำอะไรอยู่นั่น ปิ้งปลา เอาปลามาใส่ ผู้หญิงหายังเสื้อก็บ่ใส่ ไปใส่เบ็ดอยู่ไส กับไผกับโพ หม่องใดหม่องเฮาไปพุ ปลาอิหยังล่ะ
ปลาขาวกับปลากดน้อย
โอ้ เฮ้ย บ่ได้ซื้อเสื้อ 18 โตมาฝากซ้ำ บ่ได้เข้าอันนาปง ก็เลยออกมาทางนี้เลย โอ้ย ขี่รถเมื่อวานนี้ฉันขับรถคนเดียวค่ะ เก่งๆ ฮอดบ้านกึกค่ะ ก็แม่นเหยียบเอาหมามาอบนำ ป้าด อิหยังคือเป็นปามเป็นปามอยู่ อิหยังกิน
จักแล้ว
มันเป็นมื่นขึ้นอีกเลย
ตุ่ม
แม่นอันโรคอันหิวอันนำสวรรค์บ่
บ่ บ่ได้หิว ไปกินจนมันอยากออกทั้งเก่า
มื้อนี้คือบ่เห็นอาดฮะว่ามาสวยเลย
เพิ่นไปปากช่องบ่เพิ่นว่า
เออ เพิ่นไปเอาของ เนี่ยค่ะ วันนี้ถือกะทิกับน้ำตาลมา เตรียมสิมาเฮ็ดของหวานแหละ <laughs> มันน่ะยังบ่ทันได้ขุด ฝักบัวใหญ่ใหญ่เบิ่งในโพดโพ ห้องไอ้แขกบ่เป็นบ่เฮ้ย มันห้องเขาเจ้าคือเป็นอยู่นี่ในบ้านคึมนี่นะ แม่นบ่ บัดมันแก่แล้วจังถามลาวหน่อยเด้อ อยากได้ไปอันเอาฟักแก่มันมาเฮ็ดของหวาน โอ้ยแซ่บ มันปรุงใหม่นะเนาะ อย่างนะ โอ้ย มันจะไปเล่นน้ำขี้กระสืมเด้ โพเพิ่นไม่ได้มาบ่
มาเมื่อวาน
เมื่อวานเพิ่นมา
มากับคราวเดียวนึงเขาโทรนำมาบูได้ลูก
อ่ะ อีเลย โอ้ย งมปลาอันนั้นน้ำกระซี อิหยังก็น้ำอิหยังก็
น้ำขี้ซี
น้ำขี้ซี
กระสืมเด้อ
อุ้ย แต่กระสืม
กระสืมเด้อซ้อนอะ
ปลามันตัวลงซ้ำเลย
โอ้ย ทอขี้ตานี่
ปลาทอขี้ตา ปลากดบ่
ปลาดุกน้อย
ปลาดุกน้อย ได้หลายเติบเลยนะ
ได้สี่ตัว
ใส่เบ็ดเอา
ทำแล้วนะ โทรหาเบ็ดมันคิดก่อนมันมีรับแล้วก็ทำแล้วมันรับ โอ้ เบ็ดที่เขาลง
อุ้ย มันหกขึ้นอีกแล้วเฮ้ย กอไผ่นี่
ตัดอยู่เลยตัด
นี่นะเจอัมราเพิ่นนัดว่าจะเปลี่ยน นะ แต่ก็เคยขุดมันแงม นี่ห้วยบ่านี่
ขุดนะบ่ เอ้ย เอ้ย
นะ ก็ตกอื้อ
โอ้ย
มีดน่ะแทงหัวมันเฮ้ย
เจ้มึงเจ๊ถ้ากูกระสืบคือบักซ้อนว่าได้
มึงฆ่าน่ะเลย มันบ่แม่นปลาค่อ มันก็หักคอเอาเนาะ
เออ
ฆ่าปลาดุกน่ะเข้ามีดเสียบหัวมัน
เอาขี้กระเดินเอาก่อน
ขี้กระเดินก็มี อันนี้มาปิ้งปลากินซะก่อน ปกติอาจต้องฮอดก่อนหมู่นะ
เออ เพิ่นเปิดเครื่อง
เออ เพิ่นเปิดปากซอง ปิ้งแล้วเนี่ยไปหีบนะ
เออ มันได้ปิ้ง
มันไหม้เลยบ่ โอ้โห ปลาหรือเนี่ย
ใช่เบ็ดปลามันหลุดเบิด
มันหลอน มันตอดไปตอดมาแล้วมันหลอน ฝนตกแฮงอยู่บ่เฮ้ย
แฮงกับบ่ได้เฮิงคือว่านจ้ะ แฮงข้าวเดียวนี่นะ
ว่าสิไปซื้ออันเสื้อ 18 โต เสื้อ 20 โตมาฝาก ผัดบ่ได้เข้าอันนะปงค่ะ โอ้ย ติดอันนี้หมดเลย ก็เลยออกมาเลยค่ะ มันติดมาหีบเลย เวลานอน เอาหน่อไม้ขึ้นมาต้ม มันก็บ่ทันได้กินซ้ำ มันบ่จืดเลย กินแต่ป่นจิหล่อ
หน่อไม้หยัง
หน่อไม้ในเกาะนะ กินแล้วจ้า ฉันน่ะกินแล้ว แล้วก็
สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าวจ้า
มีสาวเวียดจะเข้าป่าอีกแล้วนะคะ
กินข้าวกับปิ้งปลาใส่เบ็ด นี่เสื้อปลาเสียนะจ๊ะ
ห้องน้ำ ปิ้งปลาตรยๆ จ้า ตอนนี้เจ๊เฒ่า เจ๊เจี๊ยบกับเจ๊อำมาลาไปถ่าอยู่ป่าแล้ว ห้วยหว้าค่ะ ขุดมันแยมค่ะ มันแยม มันอันเป็นหัวหน่อยๆ นะ แต่คุณสิมีเขาบอกเลย
จักเด้
เนาะ มาไปขุดกันก็บ่ได้
ออกตะบัง
นางว่าคันบ่ได้แล้วก็เขามาขุดมันอันเทียนอยู่พี่ เขามาขุดมันเทียน
ตะกี้เขา
ไปบ้านเพื่อนนี่ โรงพยาบาลลิโอเท่านี้ก็บ่ได้หยังมาฝากนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้แวะอะไร อ้อ บ่ได้เฮ้ย ผักบัวเขาเจ้าคือใหญ่แท้ มันใหญ่มากพี่น้องเอ้ย
ตะกี้เขามา
หวานหวานได้
ตะกี้ก็แม่นตื่นแต่เช้าว่าจะไปหามาโจดมาแกงเป็นกินยา
มาโจดนะ แต่วันนี้เขาก็สิขี่รถออกพุ่นแล้ว รถออกมานะแม่
มาเด้อ
เฮาสิกินน้ำไม่เซล
อย่างที่เล็กนี่มันสมบ่จักยามนี่บ่
โอ้ยสมบ่สุกมันก็เฮ็ดแซ่บมันก็แซ่บคือเก่าแหละ
บ่แซ่บคมกับคม
กินแต่ปิ้งปลาดุกนี่
เป็นซิเตอร์นะซิเตอร์คมบ่เนี่ย บ่เชื่อ
แล้วเราบ่ได้คิดว่าบ่าวน้ำเพิ่นก็มาเพิ่นก็มาเมื่อวานบ่
เข้าไปสวรรค์เพิ่นมาไป
อ๋อ
เออไปสวรรค์
งั้นวาริโอว่าเลยนี่ดิมาเลยดิเอา แล้วเขาสิอยู่เป็นเดือน
มาเกี่ยวกัน
เข้าไปสวรรค์เออไปสวรรค์ระยันมา
ตะกี้ว่าสิเหยียบเอามา สิเหยียบเอามามาตอนตุยๆหมาทางมันหลาย
เดี๋ยวเอามา
ว่าฉันขับรถผู้เดียวนะคะ แต่ผูกขึ้นมา
เอามาลองลง
คาลงลีโอครับผู้เดียว เพราะว่านั่งอยู่ข้างล่างน่ะมันง่วง นั่งนี่ก็ เงือบงับเงือบงับตอนนั้นเชื่อ คันเฮาขับแล้วคันนี้เฮาเบิ่งทางอ่ะเด้
เออครับกินความ
คันนั่งอยู่ข้างล่างแล้วก็ปวดก้นนะกะ
ก็จะคอนก้นลงงู
ปวดลงจนสุดเลยตอนขาลงเลยบอก
ท้องปวด
บัดนี้มาพากินข้าวพี่จังได้ไข้แน่ อย่าว่าจะนั่งรถจักรนะเฮ้ย นั่งรถง่ายเออคือกัน
เอ้ย
รถกรุงเทพนะโอ้ย ปวดตะก้น
กินแค่นี้ใช่
เฮ็ดฮอนเฮ็ดฮอนอยู่
ที่ตรงนั้นใดคุณเวียงจันทน์แห่งคัก
ที่หุ่นใด ปาดห่อเบยหุ่นใด
ไปสัมภาษณ์แล้วเขาหยัดป่านหมู หยัดรถหยัด
<laughs>
กูอยากได้เงินได้เมื่อกูอยากงานเงินจานนะ
เจ๊อีหยังจังว่าไปเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วก็สัมภาษณ์ว่าฉันบ่เข้าใจ
นะครับมันมากเขาแบ่งใส่รถตู้หรือใครแน่
บ่แม่นว่าสัมภาษณ์เด้เขาเอิ้นเฮาไปด่าโดยเฉพาะ แม่นอยู่บ่พี่น้อง สัมภาษณ์เดี๋ยวบ่เห็นว่าสิสัมภาษณ์อีหยัง
ตามซื้อ
ถามว่าไปอีหยัง เฮ็ดไปไทยน่ะไปอีหยัง นางหน้าคือข่อยคือสิไปเที่ยวติล่ะก็สิว่าแล้วเนาะ
ตามแต่ซื้อ
แต่งตัวมีแต่พวกตะเอะตะแอะก็ยังมีหน้ามาถามว่าจะสิไปอีหยังเที่ยวก็ไปทำงาน หากบ่ให้ว่าไปทำงานนะคะเพราะว่าเป็นพาสปอร์ตท่องเที่ยว
ไปท่องเที่ยว เมื่อทำยัง ตามแต่ซื้อ ของเรียนเขาก็ได้กัน จดชื่อกันแล้ว
เขาเจ้าคือบอกว่าจบปริญญาเอกปริญญาโทผม
บ่ ยันเช่นรายชื่อบ่เป็น
อันเขาให้เซ็นมาเซ็นบ่เป็นบ่ แต่สร้างได้เบ้าน้ำเฮาบ่ได้ม่วนเด้อ
บ่เห็นบ่ จะมีเมียแล้วบ่มีแล้วเมียจะซื้อได้บ่จักเอา
มันจะมันซื้อเมียตัวเอง
บ่แท้บัดบ่ได้มีเมียตกใจเขาตามแล้วก็ตอบไป
เจ้าเนี่ยเจ้าเขาไม่ได้ถามว่ามีผัวหรือเปล่า
บอ จะมาทับก่อนครับแต่คือได้เขาเงินปอดตอนได้เลยจบไปแล้ว
ตกใจ
แล้วไม่ได้สอบ ให้แต่ว่าผู้อื่น ทำซื้อพอซื้อแม่แล้ว
อัน อาย
กระเทินได้ว่ามีเมียแล้วก็ตอบไปความอยากซื้ออีโตนหรืออีโนนก็ว่า
แล้วก็ ตกใจแบบกดดันนะเนาะยันเข้าให้เด้อ เพิ่นยังกับยันบ่ถือใจเพิ่น ฉะนั้นไปอันนี้บ่ได้เนาะ แต่ไปเฮ็ดอันงานกรุงเทพไปเฮ็ดบัตรอันสีชมพูเฮ็ดบัตรแรงงานอย่างนี้นะ เขากลับไปกลับมากลับมากลับไปอันผมสั้นแล้วผมยาวผมยาวแล้วผมสั้นอยู่หั่นเด้ บัดไปเฮ็ดเทื่อใหม่ผัดว่า ผมยาวหั่นนะ รูปเก่าผัดผมสั้น
บัตรสีชมพูก็อาจจะปีซองเลยมาต่อไปตรงบอก
เขาเอิ้นผัดว่า นายณัฐพล ออกไปยืนแจ๊กแดกเลย <laughs> ผม ไม่ใช่แล้วแบบว่า เขาไปตาอายตาอายเด้อ ผมสั้นแล้วก็ผมยาวผมยาวแล้วก็ผมสั้นนะฮะ ตกลงมึงจะเป็นอะไรวะ มันจะผัดผมไป แล้วเราก็จะไปขุดมันจ้าสองเจถ่าอยู่ป้าแหละพี่น้องเอ้ย ผมแม่นขุดคุ้มฟังกันละบ้า <laughs> กินหัวกันถ่าแล้วจัก อาจจะมาเห็ดของหวานกินด้วยมื้อนี้ มันวันหยังวันพุธ วันพุธเฮากลับมาตอนนั้นสวยเฮาไลฟ์สดเด้อพี่น้อง เราจะไลฟ์สดเล่นๆร้องรำทำเพลง ที่บ้านตุยๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้ามันบ่ได้มันอันนั้นก็สิเข้ามาหาขุดมัน เดือนแถวป่านี่แหละ
ตอนนั้นมันคืนนี้มันตกเลือกว่ะ เริ่ม จะมา ดังถึงแล้วก็ซี่แซนบุญพื้น
เริ่มแล้วบ่
เฮ้ยหมอ
คือกันอยู่บ้าน ฟ้าแตกนั่นนะ
เมื่อคืนว่านี่ไม่ได้เป็นแต่ตกมืดๆนะที่น้อยตกดอกๆ นี่แบบว่า
เฮ้ยมาที่นี่มาที่นี่
มันเช้าเย็นเราจะเอามาเติม
มันห้องล่าห้องสั่งห้องล่า
พูดกันได้มาลาดตอนนี้เธอเข่าสิไปกินหมอ
แต่ว่าคนที่ดำหลากับนั่งบ่ทันได้
เพราะว่าตื่นมาอากาศยามมื้อเช้าลงทงนะเฮ้ยมันเย็นๆนะมันก็คือแบบว่าลมหนาวสิมา
มันสิหนาวเลยดิมันสิเข้าหน้าหนาวแล้วมันห้องล่า
ปลายฝนต้นหนาวแล้วเริ่มแล้วคันพฤศ
ฝนสิกายแล้วพี่น้อง
กันยาตุลา แต่กันยังหลายเดือนอยู่
น้ำหมอกมันก็
เดือนสองเดือน
แห้ง
เดือน 2 เดือน ไป ให้ตุยๆกินข้าวแล้วก่อนพี่น้องจ๋า แต่นะครับ ป่าอีกแล้วค่ะมื้อนี้ ค่ะ ได้พากันลงมาแล้วกะ ข้าวแต่ป่านี่แหละจ้า หาหัวเผือกหัวมันกิน อยู่ในเฮือนก็กินตำบักหุ่งบักเขย หน่อไม้หน่อแมง เมื่อกี้ตุ้ยๆว่าสิไปอันหยังก็
ให้มาจุดมาแกงมากินไป
ก็สิหลายนะบ่
หลาย
หามาเลยสบายดี
ไปติดตามคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ